จนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงเหลือสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนนะคะได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องและในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สวัสดิการแห่งรัฐมีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้และก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แล้วใครบ้างจะได้รับสิทธิ์เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะวันนี้นะนี้นันก็มาอัปเดตในส่วนของการรับสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะว่าในส่วนของครึ่งหลังเดือนสิงหาคมกรมบัญชีกลางจะมีการจ่ายเงินอะไรบ้างให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะล่าสุดกรมบัญชีกลางก็มีการแจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วค่ะตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือจะมีการจ่ายเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่เป็นคนพิการแล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับเงินเบี้ยผู้พิการในแต่ละเดือนอยู่แล้วซึ่งการโอนเงินนะคะก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักหรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะผ่านบัญชีมอบอำนาจค่ะคุณผู้ชมซึ่งการโอนเงินครั้งนี้จะโอนให้ สองร้อย บาทหากนำไปรวมกันกับวงเงินของเบี้ยผู้พิการที่ได้รับแต่ละเดือนอยู่แล้วนำมารวมกันก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายคนอยากรู้ว่าจะมีการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องหรือไม่ซึ่งในส่วนของเดือนกันยายนได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมแน่นอนค่ะเดือนกันยายนนะคะวันที่หนึ่งกันยายนก็จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทต่อเดือนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็วงเงินตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้สะสมไม่ได้ใช้หมดภายในเดือนต่อเดือนนะคะผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐที่เข้าร่วมโครงการค่ะหนึ่งกันยายนด้วยเช่นกันก็จะมีการจ่ายเงินสดลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือนแล้วก็จะมีวงเงินค่ารถโดยสารหรือว่ารถประจำทางระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยรถบขสรถไฟฟ้าขสมกรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเอกชนที่เข้าร่วมโครงการทั้งนี้ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถอนเป็นเงินสดสะสมไม่ได้ใช้หมดภายในเดือนต่อเดือนค่ะเอาละค่ะสวัสดิการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมท่านไหนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อพี่น้องประชาชนท่านอื่นด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ